ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ ก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ก็ ลืมบอกไปวันที่ไปคลิปหนึ่ง เอฟ ซี เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์นะครับพี่ต่ายทำไม ไม่บอกวันที่ <laughs> แล้วบอกก่อนเลยนะครับ การที่พี่ต่ายบอกวันที่อย่าได้เอาวันที่ของพี่ต่ายไปอ้างอิงนะครับ <laughs> วันที่ผิดก็ก็มีอ่าแล้วก็เมื่อวานนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ น้องกำลังเรียนอยู่กำลังเรียนอยู่ปวส ก็เดี๋ยวจะเก็บเงินมาออกรถพี่ต่ายครับ อยู่กับ เอฟ ซี ไปนานๆนะครับ อ่านแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้ <laughs> วันนี้พี่ต่ายจะมาทำอะไรก็ มีน้องๆขอมานะครับว่าพี่ต่าย ขอลองเครื่องเสียงเจ้าตัว All New มิว เอ็กซ์ ตัว Ultimate หน่อย อยากรู้ว่าเครื่องเสียงเขาดีขนาดไหน แล้วก็มีชาวต่างชาติคนท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับระบบเสียงเจ้า Ultimate ก็พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยว อันนี้เอารถหลบแดดนิดหนึ่งนะครับ ก็ ตัวรถก็ค่อนข้างจะน่านิดนึงนะ เพราะว่า อันนี้ก็เสื้อวางไว้ซะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เมื่อวานเมื่อวานพี่ต่ายไปบูธตลาดนัดมา ก็มีฝุ่นมีแมงนะครับ เดี๋ยวจะรีบเอาทำความสะอาดก่อนที่ ลูกค้าจะมาทดลองขับ เอาเบรกมือลง เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่คุ้นเลยเบรกมือไฟฟ้าเนี่ย เนี่ย เจ้าตัว กล้องหลังนะครับเขาก็จะมีการหมุน ตามพวงมาลัยด้วยนะ เมื่อวานที่พี่ต่ายลองเจ้าตัว Luxury ก็หมุนหมุนตามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันหลังว่างๆนะครับพี่ต่ายจะพามาลองเจ้าระบบ เอ ดี เอ เอส กัน คือเราดูทางบริษัทตีเพชรเขา ทดลองมาเยอะละ อันนี้คือเดี๋ยวเรามาลองทำเองกันบ้าง ก็พื้นที่ในโชว์รูมเยอะแยะครับพี่ต่ายจะ เอาป้ายความสูงประมาณสักหนึ่งเมตรมาตั้งแล้วก็ลองให้ระบบทำงานแต่ว่าเจ้าตัว Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าตัวควบคุมความเร็วแปรผันเนี่ยเมื่อวานพี่ต่ายลองใช้ใช้ได้จริงนะออกออกจากบูธลองตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็วิ่งตามรถทดสอบคันหน้าเขาก็ตาม พอคันหน้าเบรกเขาก็เบรกหมายถึงรถทดสอบที่ไปด้วยกันนะเราไม่ได้ตามจี้รถคันอื่น <laughs> อันนั้นอาจจะโดนลูกปืน <laughs> อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับ เอาเบรกเอาเบรกมือไฟฟ้าขึ้นก็ต้องเหยียบเบรกนะแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ เมื่อวานก็พี่ต่ายไปบูธ มา เห็นไหมป้ายก็ยังอยู่หลังรถอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โดยโทรศัพท์ที่ใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องนี้ อืมเมื่อกี้ปลดรหัสผิด เดี๋ยวพี่ต่ายจะทำการ ต่อสาย อ่าอันนี้ก็เสียบลองใช้ตัว Apple CarPlay จาก จากจากหน้าจอ จากตัวเครื่องเล่นเนี่ย แต่ว่าไอ้เจ้าตัว Ultimate นะครับเขาก็จะมีตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ให้ด้วยนะ เอา อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันหา เดี๋ยวเอา อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะลองเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองไปอยู่ตอนหลังนะครับ อันนี้เสียงจากภายนอกนะ จะโดนเขาด่าไหม
Like a Hellcat.
เดี๋ยวไปตัดเปลี่ยนเพลงกันนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวลอง เดี๋ยวหาว่าพวงมาลัยเอียงอันนี้พี่ต่ายตั้งไม่ตรง <laughs> อ่ะก็ คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะลองไปเปิดฟังดูไม่แน่ใจว่าเสียงจะ ชัดหรือไม่ชัดเนาะเพราะว่าพี่ต่ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปนั่งตรงไหนถึงจะได้ยินเสียงแต่ว่าพี่ต่ายนั่งอยู่ในรถนะครับก็ต้องบอกว่า นั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ยินเสียงชัดเจนแต่ว่าตอนหลังพี่ต่ายยังไม่ได้ไปนั่งเพราะว่าพี่ต่ายพับเบาะแล้วเอาป้ายสาขาใส่นั่นเองสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองครับ อ่ะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายเนาะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ